สวัสดีครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลนะครับ กับเทคนิคบอลสกอร์สูงและเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับเมื่อวานนะฮะสองตัวเมื่อวานนะครับ คู่แรกนะครับโครเอเชียกับบราซิลนะฮะป๋าให้ไป2หน้านะฮะหน้าแรกให้ต่อบราซิลนะครับ หน้าที่2ให้ต่ำนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ก็ หน้าแรกนะครับตายนะฮะคู่นี้จบ 0-0 นะครับ แล้วก็หน้าที่2นะครับกินเต็มนะฮะ คู่นี้ต้องบอกว่า โครเอเชียเนี่ยมาเงียบๆนะแต่โคตรโหดเลยนะฮะสถิติโครเอเชียเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลยนะท่านผู้ชมนะมีแค่เสมอกับชนะ ส่วนบราซิลอ่ะฟอร์มแชมป์นะฮะ โดนโครเอเชียตบคว่ำเลยนะฮะตก ล่วงรอบ8ทีมสุดท้ายนะฮะโอ้โห เหลือจะเชื่อนะฮะ โอเคนะฮะคู่นี้ก็เข้า1หน้าตาย1หน้านะครับ มาต่อด้วยคู่ที่2นะฮะเนเธอร์แลนด์นะครับเจอกับอาร์เจนตินาโอ้โหคู่นี้เนี่ยป๋ามองแล้วว่า เสมอแน่แต่ป๋าคิดว่าเสมอ 0-0 หรือไม่ก็ 1-1 ดูดิเสมอ 2-2 โอ้โหโคตรสูงนะฮะคู่นี้ป๋าให้ลองเนเธอร์แลนด์นะครับใน rate ราคาปอแล้วก็ให้ต่ำ2ลูก หน้าบอลบอลรองกินครึ่งนะฮะแล้วก็สกอร์สูงต่ำเนี่ยต่ำ2ลูกตายนะฮะ คู่นี้ก็มันเหมือนกันเมื่อคืนนะฮะเมสซี่นี่ต้องยอมรับว่า หลุดมาถึงขนาดนี้แล้วนะก็มีโอกาสที่จะหวังแชมป์สูงเลยนะเมสซี่นะโอ้โหสุดยอดจริงนะเมื่อคืนนะโคตรมันเลยนะคู่นี้นะฮะก็จบกันไป 2-2 แล้วก็เมสซี่ก็ไม่ใช่เมสซี่เนี่ยอาร์เจนตินานะครับเอาชนะจุดโทษไปได้นะฮะทำให้เข้ารอบต่อไปนะครับรอบต่อไปนะครับโครเอเชียนะครับเข้าไปเจอกับอาร์เจนตินา โอเคท่านผู้ชมนี่ก็เป็น ผลบอลเมื่อคืนนะครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ2คู่นะฮะโมร็อกโกนะครับเจอกับโปรตุเกสแล้วก็อังกฤษนะครับเจอกับฝรั่งเศสแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับจะมี trick มาแนะนำเล็กน้อยนะครับท้ายคลิปนะฮะอย่าพลาดเด็ดขาดท่านผู้ชมนะวิธีการดูเนี่ยราคาน้ำไหลขึ้นไหลลงราคาน้ำบวก10ลบ10ราคาน้ำลูกศรชี้สีเขียวลูกศรชี้สีแดงเนี่ยนะครับเดี๋ยวป๋าจะมาแนะนำหมดเลยว่าราคาแบบไหนเนี่ยควรเล่นอย่างไรราคาแบบนี้ควรเล่นบอลต่อหรือว่าราคาแบบนี้ควรเล่นบอลรองนะครับเดี๋ยวป๋าจะมาแนะนำท้ายคลิปก็อย่าพลาดแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกลุ่ม VIP ป๋านะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม VIP ป๋ามานะครับนะถ้าเป็น FC ตัวจริงของป๋านะครับต้องอยู่ในกลุ่ม VIP ป๋านะครับ นะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่ติดตามนานแล้วนะครับหรือว่าเพิ่งมาติดตามนะครับก็สามารถแอดไลน์ป๋ามาได้เลยนะฮะเข้ากลุ่มป๋านะครับไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะครับมีแต่ได้กับได้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันโอเคไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เนี่ย2คู่บอลโลกรอบ8นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมไปดูกันเลยฮะ มาดูกันที่ศึกฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับที่ประเทศกาตาร์นะฮะมาดูที่คู่แรกนะครับเตะเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับระหว่างโมร็อกโกนะครับเจอกับโปรตุเกสนะครับคู่นี้ราคาก็เปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะฮะเป็นทางด้านโปรตุเกสต่อนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยก็อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะมาคุยกันว่า ตัวนี้เนี่ยจะไปในทิศทางไหนดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูสถิติแล้วก็ดูฟอร์มช่วงแรกๆนะครับขอทั้งคู่ก่อนว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับไปดูกันเลยฮะ คู่นี้นะครับเคยเจอกันมา1นัดนะครับเมื่อปี 2018 นะครับเป็นบอลโลกนะฮะบอลโลกเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับเป็นทางด้านโปรตุเกสเนี่ยเอาชนะโมร็อกโกมา1-0นะฮะท่านผู้ชมนะครับ ฟอร์มของโมร็อกโกนะครับ4นัดล่าสุดนะครับเป็นบอลโลกปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์นะครับ3นัดแรกนะครับเสมอโครเอเชียมา0-0นะครับชนะเบลเยียม 2-0 นะฮะชนะแคนาดา 2-1 ต้องบอกว่ารอบแรกของโมร็อกโกเนี่ยสดใสจริงๆนะท่านผู้ชมนะโหดมากนะฮะ แล้วก็มาถึงรอบ 16 นะครับเจอกับสเปนนะครับโมร็อกโกนะครับเสมอสเปน 0-0 นะครับแล้วก็เอาชนะจุดโทษสเปนไปได้นะครับนี่ก็เป็นฟอร์มนี่ก็เป็นสถิตินะฮะของ โมร็อกโกนะครับต้องบอกว่าฟอร์มดีจริงๆก็ไม่เคยแพ้ใครท่านผู้ชมนะ ตั้งแต่4นัดล่าสุดเตะบอลโลกเนี่ยชนะ2เสมอ2นะไม่เคยแพ้ใครเลยนะถือว่าโมร็อกโกเนี่ยมาแรงจริงนะฮะ ส่วนโปรตุเกสนะครับฟอร์มก็โหถือว่าสุดจัดเหมือนกันโปรตุเกสนะฮะแต่มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะฮะ3นัดล่าสุดนะครับของโปรตุเกสนะครับ4นัดล่าสุดนะครับ3นัดแรกเนี่ยรอบแรกเนี่ยนะฮะเอาชนะกาน่ามา 3-2 ชนะอุรุกวัย 2-0 นะครับแล้วก็นัดที่3ของรอบแรกเนี่ยแพ้กับเกาหลีใต้ 2-1 อันนี้ก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็มาถึงรอบ 16 นะฮะ กดสวิตเซอร์แลนด์ไป 6-1 นะฮะถือว่าโหดมากนะสำหรับโปรตุเกสนะฮะ อ่ะฟอร์มดีทั้งคู่นะครับคู่นี้นะฮะฟอร์มดีทั้งคู่นะฮะ มาดูเปอร์เซ็นต์การกินเดิมพันหน่อยนะครับ ทางด้านของโมร็อกโกนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับอัตราการกินเดิมพันเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยนะฮะ เป็นที่หนึ่งของ ฟุตบอลโลกปีนี้เลยนะครับมีอัตรากินเดิมพันที่ 100% นะฮะเพราะว่าแข่งมา4นัดนะครับ ชนะทั้ง4นัดรวดเลยสำหรับโมร็อกโกนะถือว่าฟอร์มจัดจ้านเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนโปรตุเกสนะครับ เตะ4นัดนะครับชนะเดิมพัน2นัดนะครับ แล้วก็ แพ้เดิมพัน2นัดนะครับทำให้มีเปอร์เซ็นต์การกินเดิมพันอยู่ที่ 50% นะครับนะน้อยกว่าโมร็อกโกครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะถือว่าคู่นี้โหดทั้งคู่ท่านผู้ชมโอเคนะครับ อ่ะเรามาคุยกันหน่อยคู่นี้นะฮะ คู่นี้นะครับป๋ามองว่า โมร็อกโกเองเนี่ยนะครับเป็นทีมที่โหดพอสมควรนะถ้าคู่นี้นะฮะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับไม่เหมือนคู่บราซิลกับโครเอเชียนะ ป๋าคิดว่าคู่เนี่ยโปรตุเกสนะครับมีแนวโน้มที่จะเข้ารอบสูงนะฮะ โปรตุเกสอาจ จะเบียดชนะนะฮะไม่ 1-0 นะครับก็ 2-0 นะฮะเพราะว่าในเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยถือว่าโปรตุเกสเนี่ยต่อมาได้สวยเลยนะฮะยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงเลยนะฮะยังคงมาตรฐานที่ครึ่งควบลูกนะฮะแล้วก็ราคาจ่ายของบอลรองเองเนี่ยอย่างโมร็อกโกเนี่ยก็จ่ายค่อนข้างแพงนะฮะสำหรับราคาครึ่งควบลูกเนี่ยจ่ายแพงไปนะฮะจ่ายแพงไปนะฮะแล้วก็ราคาของโปรตุเกสนะครับราคาบอลต่อเนี่ยก็จ่ายพอดีนะฮะไม่มากไม่น้อยนะครับแล้วก็ราคาเสมอเนี่ยนะครับก็อยู่ในเรท 3.15 นะครับก็ไม่มากไม่น้อยอีกนะฮะดังนั้นคิดว่าคู่เนี่ย มีผลแพ้ชนะแน่นอนนะครับไม่จบเสมอ 90 นาทีในเกมแน่นอนนะฮะ ป๋ามองว่าคู่นี้นะฮะ โมร็อกโกเนี่ยถึงแม้นะครับจะเป็นทีมที่ม้ามืดเหมือนกันนะ อัตราการกินเดิมพันน่ะในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 เนี่ยพวกเขาคือที่1นะฮะของตารางเลยนะฮะมีอัตราการกินเดิมพันที่ 100% แต่ว่ามาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายมาเจอกับโปรตุเกสต้องบอกว่า โมร็อกโกเจอของหนักนะฮะ แล้วก็โปรตุเกสเองเนี่ยเขาก็หวังสูงมากๆนะครับที่จะเข้าไปถึงที่สุดโมร็อกโกเองเนี่ยก็หวังสูงเช่นกันแต่ว่าป๋าคิดว่าเรื่องของประสบการณ์นะฮะโปรตุเกสเนี่ยเหนือกว่าโมร็อกโกเรื่องของประสบการณ์แค่นั้นเองนะฮะทำให้นัดนี้เนี่ยป๋าคิดว่าโปรตุเกสนะครับมีโอกาสที่จะเบียดชนะเข้ารอบไปได้ภายใน 90 นาทีนะฮะหน้าแรกนะครับป๋าให้ต่อโปรตุเกสก่อนนะฮะในเรทราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ คู่นี้นะครับป๋าคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่ กินกันยากโมร็อกโกเองก็เหนียวแน่นนะฮะ ส่วนโปรตุเกสเองเนี่ยก็เกมรุกจัดจ้านนะแต่ไม่รู้จะเจาะโมร็อกโกเข้าหรือเปล่านะฮะก็ต้องไปดูกันท่านผู้ชมแต่ป๋าคิดว่าคู่เนี่ยไม่น่าจะเกิน3เม็ดนะครับเต็มที่2เม็ดนะฮะดังนั้นคู่นี้ป๋าให้ต่ำไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับหน้าแรกนะครับป๋าให้ต่อโปรตุเกสครึ่งควบลูกหน้าที่2นะครับป๋าให้ต่ำไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของป๋านะครับสำหรับบอลโลกนะเพราะว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอยู่แล้วว่าบอลโลกไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ความชอบใครชอบเหมือนป๋านะครับก็ตามได้แต่ถ้าใครชอบต่างกับป๋านะครับก็สวนได้เลยแค่เข้ามาชมป๋าเนี่ยเข้ามาชมเข้ามาฟังป๋าวิเคราะห์นะครับแลกเปลี่ยนทัศนคติกันแค่นั้นเองนะฮะแลกเปลี่ยนทัศนะบอลกันนะฮะแค่นั้นเองนะฮะ ก็ จัดไปท่านผู้ชมสำหรับคู่แรก คู่ที่2นะฮะ เตะตี 2นะครับอังกฤษเจอฝรั่งเศสโอ้โหคู่นี้น่าจะเป็นบิ๊กแมตช์ค่ำคืนนี้เลยนะฮะ น่าสนุกนะฮะน่าลุ้นน่าชมน่าเชียร์มากๆเลยนะฮะคู่นี้นะครับ เรทราคาตอนแรกเนี่ยเปิดมาให้ฝรั่งเศสนะครับต่อปปนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ราคาตกไปเหลือราคาเสมอแล้วนะครับราคาเสมอเนี่ยเป็นราคาหลักแล้วตอนนี้นะฮะ คือราคาเสมอเนี่ยเป็นราคากลางนะฮะ สูงต่ำนะครับอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งต้องบอกว่า สวยมากนะราคานี้นะฮะมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะ หนึ่งเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดู สถิติของคู่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องราคาตรงนี้นะฮะ คู่นี้นะครับเคยเจอกันเมื่อปี 2004 นะครับ แล้วก็ถึงปี 2017 ก็นานมาแล้วนะครับก็คงวัดผลอะไรไม่ได้มากท่านผู้ชมนะเพราะว่าตัวผู้เล่นเองตัวระบบเกมเองน่าจะเปลี่ยนไปเยอะนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ มาดูที่อังกฤษก่อนเลยนะครับ4นัดล่าสุดนะครับในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับ3นัดแรกของอังกฤษนะฮะต้องบอกว่าโหดมากนะฮะอังกฤษนะ ก็นัดแรกนะครับชนะอิหร่าน 6-2 นะฮะเสมอกับสหรัฐอเมริกา 0-0 แล้วก็ ชนะเวลส์นะครับ 3-0 นะฮะ ส่วนรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับชนะเซเนกัลนะครับ 3-0 นะครับสำหรับอังกฤษนะถือว่าโหดมากนะฮะก็4นัดล่าสุดนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันนะฮะ4นัดล่าสุดยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะฮะ ชนะ3เสมอ1นะครับนี่ก็คือผลงานของอังกฤษนะฮะ ส่วนฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสต้องบอกว่าฟอร์มก็ดีแต่ว่ามีผิดพลาดนะฮะมีพลิกนิดหน่อยนะฮะ4นัดล่าสุดของฝรั่งเศสนะครับ3นัดแรกนะฮะชนะออสเตรเลีย 4-1 นะครับชนะเดนมาร์ก 2-1 นะฮะแล้วก็ แพ้ให้กับตูนิเซียนะครับ 1-0 นะฮะ แล้วก็รอบ 16 ทีมเนี่ยเอาชนะ โปแลนด์นะครับ 3-1 นี่ก็เป็นฟอร์มของฝรั่งเศสนะครับนะ อัตราการกินเดิมพันตอนนี้นะครับ อังกฤษนะครับอยู่อันดับ3นะครับแข่ง4นัดนะครับชนะเดิมพัน3นัดแล้วก็เสียเดิมพันแค่นัดเดียวนะครับมี 75% นะครับ ส่วนฝรั่งเศสนะครับเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะฮะ อยู่อันดับที่6นะฮะ เตะ4นัดนะครับชนะเดิมพัน3นัดแล้วก็เสียเดิมพันแค่นัดเดียวนะครับมี 75% เท่ากันดังนั้นคู่นี้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างสูสีท่านผู้ชมนะฮะสูสีมากนะครับ1นะฮะมาดูกันหน่อยตรงนี้นะฮะ1ราคาเนี่ยนะครับตกไปเป็นปปคู่นะฮะ ราคาปปต่อ2หน้านะครับราคาปปแรกต่อให้ฝรั่งเศสนะฮะ ราคาปปที่2นะครับต่อให้อังกฤษนะฮะแล้วก็ยกราคาเสมอเป็นราคาหลักคือราคาตรงกลางนะราคาแบบนี้เนี่ยนะครับเจ้ามือเนี่ยนะครับเขาเปิดมาเขามองว่าทั้งคู่เนี่ยโอกาสกินกันยากนะครับกินกันไม่ลงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับเลยเปิดให้ราคา เสมอเนี่ยเป็นราคาตรงกลางแล้วก็มีราคาปปเนี่ยต่อทั้ง2ทีมเลยนะฮะ นะถือว่าราคานี้เนี่ยมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะทำประตูได้ทั้งคู่นะครับนะมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะทำประตูได้ทั้งคู่ถ้าสมมุติว่าทำคนละลูกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็เป็น2ประตูแล้วนะฮะสูงต่ำแค่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเองอย่างน้อยก็เสียหูหนึ่งถ้าคู่นี้นะครับมีการพลิกชนะกันเกิดขึ้นสมมติว่าฝรั่งเศสชนะ 2-1 หรืออังกฤษชนะ 2-1 ก็กินเต็มนะฮะดังนั้นคู่นี้มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะท่านผู้ชมนะเรื่องของสกอร์สูงต่ำนะคู่นี้ป๋าให้สูงนะฮะ แต่ถ้า พูดเรื่องของหน้าบอลนะครับคู่นี้ป๋าบอกเลยว่ากินกันยากนะครับกินกันยาก อยู่ที่ความชอบแล้วแหละของใครของมันแล้วแหละนะครับอยู่ที่ความชอบของใครของมันแล้วแต่ถ้าถามป๋านะ วันนี้ป๋าเชียร์ฝรั่งเศสนะครับป๋าอยากให้ฝรั่งเศสเข้ารอบนะฮะป๋ามีอคติกับแม็กควายนะฮะเลยไม่อยากเชียร์อังกฤษนะฮะ ไม่อยากเชียร์อังกฤษนะฮะเพราะว่ามีอคติกับแม็กควายตัวเดียวเท่านั้นนะตั้งแต่อยู่แมนยูแล้วก็มีอคติกับแม็กควายตัวเดียวนะฮะ คือไม่เชียร์เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยวันเนี้ยป๋าอยากให้ฝรั่งเศสนะครับเข้ารอบนะฮะดังนั้นป๋าให้ฝรั่งเศสนะครับในเรทราคาเสมอนะฮะ แล้วก็คู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะ นี่ก็เป็น บทวิเคราะห์แล้วก็ทัศนะของป๋านะถ้าใครคิดเห็นตรงกันนะครับก็ตามกันได้นะครับแต่ถ้าใครคิดต่างกันนะครับก็สวนกันได้เลยนะฮะฟุตบอลโลกเนี่ยบอลทีมชาติเนี่ยไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะครับทางใครทางมันแต่ถ้าเป็นบอลลีกบอลลีกทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาใช้เทคนิคคุยกันเดี๋ยวเรามาใช้การเจาะราคาน้ำการอ่านราคาน้ำการดูราคาบอลคุยกันเนาะแต่อันนี้เนี่ยนะครับเราพูดคุยถึงทัศนะแล้วกันนะความชอบใครความชอบมันนะฮะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวป๋ามีทริคเทคนิคเล็กน้อยนะครับช่วงต่อจากนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่า วิธีการมองราคาไหลจากตาเปล่าเนี่ยนะครับจะดูยังไงนะฮะจะดูว่าราคานี้ควรไปบอลต่อหรือบอลรองราคานี้ควรไปบอลสูงหรือบอลต่ำเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าจะมีทริคเทคนิคอะไรในการดูวันนี้ป๋าจะยกตัวอย่างสัก5คู่แล้วกันท่านผู้ชมนะโอเคจัดไปเลยฮะตามไปดูเลยครับ มาถึงช่วงนี้ชี้แนะนะฮะสำหรับป๋าโหมกนะครับก็มาดูกันนะฮะหลายท่านเนี่ยคงชอบอยู่แล้วแหละนะครับที่เข้ามาเช็คตารางบอลเช็คผลบอลเนี่ยในบ้านผลบอลนะฮะดังนั้นเนี่ยมันมีราคาอยู่เห็นไหมท่านผู้ชมได้สังเกตไหมฮะมันมีราคาเหล่านี้อยู่นะครับราคาไหลขึ้นราคาไหลลงราคาบวก10ลบ10บวก5ลบ5ราคาเหล่านี้นะฮะมันมีราคาเหล่านี้อยู่หลายท่านคงไม่ได้สังเกตนะฮะ แต่ราคาเหล่านี้เนี่ยนะครับมันสามารถมองด้วยตาเปล่าปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าควรจะไปบอลต่อหรือบอลรองดีถึงจะมีกำไรมากกว่ากัน นั่นแหละท่านผู้ชม สำคัญเลยตรงนี้นะฮะ โอเควันนี้นะครับป๋าจะมาแนะนำราคานะครับที่มีแนวโน้มมีอัตราการกินเดิมพันที่ทำกำไรให้เราได้5ตัวนะครับจะมีราคาแบบไหนบ้างไปดูกันเลยครับ ราคานี้เคยแนะนำไปแล้วนะครับ อ่ะ เอาราคาไหนก่อน ดูกันนะ เอาราคานี้ก่อนแล้วกันบอลรองนะฮะ เดี๋ยวซูมไปดูใกล้ๆนะผู้ชมนะ นี่ฮะ ราคานี้นะฮะ บอล ลีกวันอังกฤษนะฮะ เตะ4 ทุ่มนะครับมินตันคีนดอยนะครับเจอกับพีวุฒทาวนะครับราคานี้เนี่ยนะครับ ราคาครึ่งลูก-10ไหลลงปปนะครับราคาปปไม่มีบวก10ไม่มีลบ10ไม่มีบวก5ไม่มีลบ5แล้วลูกศรสีแดงนะครับชี้หัวลงอย่างนี้เนี่ย มีแนวโน้มมีโอกาสที่คู่เนี่ยบอลรองจะกินเดิมพันนะท่านผู้ชมนะ มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลรองจะกินเดิมพันนะฮะดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ลอง พีวุฒทาวนะครับในเรทราคาปปตัวที่1นะฮะ โอเคคู่นี้ฮะ ลีกทูอังกฤษนะฮะ ลีกทูอังกฤษนะครับคู่นี้นะคู่ที่2นะครับลีกทูอังกฤษนะฮะ นี่เลยนะครับเตะ4 ทุ่มเหมือนกัน กิมบี้ทาวนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทานเมียโรเวอร์นะครับ ราคานี้นะฮะราคาปป ไม่มีบวก10ไม่มีลบ10ไม่มีบวก5ไม่มีลบ5คือราคาปปขาวอะนะฮะราคาปปขาวไหลลงปปลบ10นะฮะ แล้วก็ลูกศรสีแดงชี้ลงอย่างนี้นะครับมีแนวโน้มที่บอลรองจะกินเดิมพันนะฮะราคาแบบนี้นะ2ราคานะบอลรองนะ ราคาบอลรองมีโอกาสกินเดิมพันมากกว่านะฮะคู่นี้ป๋าก็ให้ลองไปที่ทานเมโลเวอร์นะครับในเรทราคาปป จัดไปฮะ แล้วก็ คู่ที่3 4 5นะครับคือลาลิก้าสเปน2เลยนะครับลาลิก้าสเปน2นะฮะ บอลต่อทุกตัวนี่คือราคาของบอลต่อทุกตัวนะฮะ เห็นไหมว่า สังเกตดูตรงนี้ คู่นี้นะครับราคาปปขาวไหลปปลบ10ลูกศรสีแดงชี้ลงป่าให้ลองทานเมโลเวอร์ คู่นี้นะครับราคาปปขาวไหลปปบวก10ลูกศรสีเขียวชี้ขึ้น คู่นี้นะครับป่าให้ต่อ อันเดรา CF นะฮะ แล้วก็คู่ต่อมานะครับคู่ที่4นะฮะราคาเสมอขาวไหลเสมอลบ10ไหลเสมอบวก10นะฮะ แล้วก็ลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นอย่างเงี้ยมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อจะกินเดิมพันนะฮะก็คือเตนาเฟ่นะครับเตเลนิเฟ่เตเนลิเฟ่ ต่อเสมอนะฮะก็มีโอกาสกินเดิมพันดังนั้นคู่นี้เนี่ยป๋าให้ต่อไปที่เตเลนิเฟ่นะครับในเรทราคาเสมอนะฮะ แล้วก็คู่ที่5นะครับคู่สุดท้ายนะครับเลอัน ซาลาโกซานะครับเจอกับฮูเอสกาคู่นี้เนี่ยนะครับ ราคาขาวนะครับราคาปอขาวไหลครึ่งลูกขาวนะฮะแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นนะครับสีเขียวโดยไม่มีบวก10ไม่มีลบ10นะครับราคาแบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่ บอลต่อจะกินเดิมพันแล้วก็เป็นบอลต่อที่อันดับมากกว่า ต่ออันดับน้อยกว่านะ อย่างเงี้ยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพัน5คู่ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปนะครับว่าจะมีตัวไหนอย่างไรบ้างครับไปดูกันเลยฮะ ก่อนที่จะมาสรุปทีเด็ดวันนี้นะครับทั้งหมด7ตัวนะฮะก็จะมีบอลโลก2ตัวนะครับแล้วก็ บอลทริคเทคนิคเพิ่มเติมนะครับอีก5ตัวนะครับโอเคก่อนที่จะไปสรุปทีเด็ดบอลวันนี้นะครับป๋าขอฝากนิดนึงนะฮะใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม VIP ป๋านะครับก็เรียนเชิญนะครับเข้ามาได้เลยนะครับแอดไลน์ป๋ามาที่ @148skocf นะครับหรือใครที่ไม่สะดวก พิมพ์ ID Line นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ป๋าปักหมุดไว้ให้นะก็ทักป๋าเข้ามานะครับแล้วก็พิมพ์ 99 มานะฮะป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้นะครับลองอ่านกติกาการเข้ากลุ่มดีๆนะครับไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะฮะมีแต่ได้กับได้นะครับได้ที่1คือได้เข้ามาทำกำไรจากทีเด็ดของป๋าในกลุ่ม VIP ที่ป๋าคัดให้เน้นๆนะครับได้ที่2คือได้เทคนิคได้เรียนรู้นะครับแนวทางในการทำกำไรใหม่ๆนะฮะกับ ฟุตบอลยุคนี้สมัยนี้นะครับ เหมือนการเล่นหุ้นนะครับอ่านราคาน้ำเจาะราคาน้ำนะครับ ได้ที่3นะครับคือได้ร่วมกิจกรรมนะครับลุ้นรับเครดิตฟรีนะฮะ เกี่ยวกับการทายผลฟุตบอลนะครับท่านทายถูกนะครับท่านรับรางวัลไปเลยนะฮะ500 บาทนะฮะ มีทุกวันด้วยนะครับมีทุกวันด้วยนะฮะ นี่คือ3ได้นะครับที่อยู่ในกลุ่มป๋าแล้วจะได้สิ่งเหล่านี้นะฮะ1ย้ำอีกทีนะ1ได้กำไรนะครับจากทีเด็ดของป๋านะที่ป๋าคัดมาให้ได้เลือกเล่น ได้ที่2นะครับได้รู้เทคนิคนะครับป๋าจะส่งเทคนิคไปให้ไงมีทั้งหมด6-7 แผ่นนะเทคนิคป๋านะฮะเป็นเทคนิคการทำกำไรนะครับเกี่ยวกับ การเจาะราคาน้ำนะครับการอ่านราคาน้ำนะครับซึ่งมีแนวโน้มนะครับเป็นช่องทางใหม่ๆในยุคนี้เนี่ยที่ทำให้เราทำกำไรจากฟุตบอลได้นะครับได้ที่3คือได้ร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับ เพื่อลุ้นรับเงินรางวัล500 บาท นั่นแหละฮะก็ฝากไว้ด้วยใครสนใจก็เข้ามาเลยนะครับไม่มีอะไรที่ต้องเสียเลยมีแต่ได้กับได้อย่างที่ป๋าบอกไว้นะครับ โอเคมาสรุปทีเด็ดวันนี้นะครับตัวแรกนะครับป๋าให้2หน้านะครับโมร็อกโกเจอกับโปรตุเกสนะครับคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อโปรตุเกสนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ให้ต่ำไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะ สำหรับตัวแรกตัวที่2นะครับ อังกฤษนะครับเจอกับฝรั่งเศสนะครับ คู่นี้นะครับป๋าให้ เล่นหน้าบอลนะครับไปที่ฝรั่งเศสนะครับในเรทราคาเสมอ แล้วก็ให้สูงไปที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับ นี่ก็คือ 2 ตัว 4 บินนะครับสำหรับบอลโลกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ 2 คู่วันนี้นะฮะ โอเค แล้วก็มาสรุป ทีเด็ดเพิ่มเติมวันนี้ 5 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับป๋าให้ลอง พีวุฒทาวนะครับในเรทราคาปปนะครับ ตัวที่2นะครับป๋าให้ลองทานเมโลเวอร์นะครับในเรทราคาปปนะฮะตัวที่3นะครับป๋าให้ต่ออันดอร่านะครับ CF ในเรทราคาปปนะฮะตัวที่4นะครับป๋าให้เล่นที่เตเนริเฟ่นะครับในเรทราคาเสมอนะฮะตัวที่5นะครับป๋าให้เล่นที่ เลอัน ซาลาโกซ่านะครับในเรทราคาครึ่งลูก นี่คือ 7 ตัวทั้งหมดนะครับจะมีทั้งหมด 9 บินเนาะ7ตัว 9 บินสำหรับค่ำคืนนี้นะครับอ่ะก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับรวมถึงการกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้นะครับยอด Subscribe ของป๋าก็อยู่ที่ 6,800 แล้วนะครับ ใช่หรือเปล่า 6,680 นะฮะก็ขาดอีก 400 กว่าๆก็ครบ 7,000 แล้วก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับกดติดตามช่อง YouTube ให้ป๋าด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอย่าลืมกลุ่ม VIP นะมีแต่ได้กับได้บอกไว้ก่อน